สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 32 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @460omejc นะคะ @460omejc หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ วันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เริ่มจากนะคะหลวงปู่ทวดนะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ หลังตันแบบนี้เลยนะ ใส่กรอบมาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกรอบเลยนะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ แบบนี้เลยไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะคะ แบบนี้เลยนะ องค์ละ 300 บาทค่ะ 4 องค์ 1,000 นะคะ นี่เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระขุนแผนผงพายนะคะ สีทองๆแบบนี้นะ ด้านหลังไม่มีตะกรุดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเนื้อชินนะคะ เนื้อพระลีลาเนื้อชิน แบบนี้เลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อทานะคะ หลวงพ่อทา เก่าๆนะคะ แบบนี้นะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเหล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะ องค์นี้คราบขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ สวยคลาสสิกจริงๆ นี่ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จน้องได้มา 5 องค์นะ นี่เลย พระสมเด็จน้องได้มา 5 องค์แบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่ 1 นะ พระสมเด็จรายการที่ 1 เก่าๆนะคะ มีคราบราดำแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ สมเด็จรายการที่ 2 นะคะ เป็นแบบนี้นะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อเหมือนกันนะคะ สวยๆเลย นี่ค่ะ 300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่ 3 นะคะ เก่าๆนะคะ องค์นี้หนึกๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่ 4 ค่ะ เก่าๆนะ เก่ายันข้างในเนื้อเลยนะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่5นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ปกโพนะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะ เป็นพระเนื้อผงแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ได้มา2องค์ นี่ค่ะเก่าๆเลย หลวงปู่ทวดรายการที่1นะคะ แบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่1 300 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่2นะคะ แบบนี้นะ สวยๆเก่าๆนะคะ องค์นี้300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็น พระลีลานะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ เก่าๆเลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ สีเงินเงินแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมสีเงินเงินห่วงสวยมากเลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เนื้อแก่ทองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยไหม นี่นะคะ เนื้อแก่ทองเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มา2องค์นะ เริ่มจากรายการที่1นะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่1ขึ้นสาแดงนะคะ เก่าๆเลย สภาพใช้เลยนะคะ อันนี้นะ องค์นี้สภาพใช้เลยนะคะ เก่าๆเลย300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ แบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อสม เหรียญหลวงพ่อสมนะคะ ด้านหลังมีถุงเงินถุงทองถุงนาคแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะ เก่าๆ <coughs> เก่ามากเลยองค์นี้นะคะ แห้งๆเลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ แบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นปิดตานะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะได้มา2องค์นะคะองค์ดำๆเริ่มจากองค์ดำๆนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วรายการที่1นะคะลงรักปิดทองนะคะเก่าๆดำๆแบบนี้เลย แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ย่นๆเลยนะ300 บาทนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วรายการที่2นะคะองค์นี้รักล่อนๆเลยนะคะสภาพใช้นะลงรักปิดทองเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดได้มา3องค์นะ แบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทวดได้มา3องค์นะคะแบบนี้เลย เริ่มจากเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่1นะคะดำๆกระด่างๆแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่2นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่2ปิดทองแบบนี้นะคะเก่าๆเลยนะคะตัวเหรียญ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่3นะคะเป็นเหรียญสีเงินๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอมค่ะ ปิดทองแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย นะคะห่วงเก่าๆเลยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชร สภาพ เก่าๆเลยนะคะองค์นี้300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะไม่มีห่วง เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่มีห่วงนะคะสวยๆเลยเก่าๆนะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะเหรียญหลวงปู่ศรีคาบมีขึ้นคาบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะที่ระลึกแบบนี้นะ ห่วงเชื่อมนะคะเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลยเก่าๆนะคะตัวเหรียญ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ แบบนี้เลยนะคะห่วงขาดแบบนี้นะ เก่าๆนะคะองค์นี้300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นวัดพับนะคะองค์เล็กๆนะเก่าๆเนื้อเก่าๆเลยนะคะองค์นี้หนึกๆใสๆเลยนะคะวัดพับ ขนาดเหรียญนะคะ เท่าเหรียญบาทค่ะ ขนาดเหรียญเท่าเหรียญบาทนะคะสวยๆเลยนะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อชินนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อชินเก่าๆแบบนี้นะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นอันนี้นะคะ สนิมแดง พระอะไรไม่ทราบเป็นสนิมแดงแบบนี้นะ300บาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นของดีของเด็ดนะคะ ช่วงท้ายคลิป เซตนี้นะคะ ถาดนี้นะ องค์ละ800บาทค่ะ องค์ละ800บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเหรียญหลวงพ่อกันเนาะ ลงยานะคะ ลงยาสามสี เหรียญหลวงพ่อกันลงยาสามสีแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆนะ800บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะ800บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เหรียญสีทองทองนะ เหรียญสีทองทองลงยาสีแดงแบบนี้นะคะ นี่นะ800บาทนะคะ800บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวสีทองทองแบบนี้นะคะ เนื้อเป็นสีทองทองแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีรอยจานสวยๆเลยนะคะนี่นะ เก่าๆเลยนะคะ แต่สภาพแบบว่ากิ๊บเลยอะสวยกิ๊บเลย เจ้าของเดิมเขาเก็บดีนะคะ800บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ขึ้นกระไหล่ทองเดิมๆเลยนะคะ นี่นะ800บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไรนะ แบบนี้เลย ดำๆเงินๆแบบนี้เลยนะคะ800บาทนะคะ800บาท รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ สีทองทองแบบนี้นะ นี่ค่ะ สีทองทองแบบนี้เลยนะ800บาทนะคะ800บาท รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ ถาดนี้นะ องค์ละ 1,000 บาทค่ะ องค์ละ 1,000 บาทนะ องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากเหรียญจุกนะคะ เหรียญจุก ไม่ทราบปีนะคะ เหรียญจุก นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญอะไรอะด้านหน้าเป็นพระพรหมนะคะ เป็นพระพรหมนะ ส่วนด้านหลังเป็นจักรเพชรนะคะ ด้านหลังเป็นเหรียญจักรเพชรแบบนี้นะ องค์เงินเงินดำๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระ <coughs> ปากน้ำนะคะ ปากน้ำเป็นพระเนื้อผงปากน้ำแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ 1,000 บาทค่ะ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะคะ 1,000 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ ห่วงเชื่อม สภาพใช้นะคะ เหรียญสภาพใช้ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ 1,500 นะคะ องค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะ ม้าเสพนาง ม้าเสพนางแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆฉ่ำๆแบบนี้เลย มีรอยจานด้วยนะคะ นี่นะ เห็นไหม มีรอยจานด้วยนะคะ ม้าเสพนางนะ 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหมูนะคะ เป็นหมูเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ แต่เรียกว่าหมู <laughs> ไม่รู้จักนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ตัวอวบๆอ้วนๆเลยนะคะ มีรอยจานนะคะ 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นสิ่งสามขวัญค่ะ สิ่งสามขวัญแบบนี้เลยนะคะ เนื้อใสๆแบบนี้เลย รอยจานนะคะ รอยจาน แบบนี้เลยนะคะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @460omejc มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ 460omejc นะ หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ สุดท้ายนี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามานะคะ แล้วน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ